วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับกับแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดนะครับประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สำหรับวันนี้เนี่ยแจ็คกี้ก็ยังหยิบมาฝากเพียงหนึ่งคู่เพียงแค่นั้นเองนะครับเต็งๆเน้นๆนะครับก็ยังอยู่ในแมตช์กระชับมิตรทีมชาตินะครับเป็นฝั่งของเจ้าบ้านสหรัฐอเมริกานะครับเปิดบ้านต้อนรับเยอรมนีนะครับเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ ก็มาดู ผลงานการเจอกันสำหรับสองคู่นี้นะครับก็ น่าจะเป็นฝั่งของเยอรมนีนะครับการเจอกันสำหรับสองคู่นี้มีห้าแมตช์นะครับก็น่าจะทำผลงานได้ดีนะครับชนะไปได้ถึงสามครั้งเลยนะครับสำหรับเยอรมนีนะครับ แล้วก็ แพ้เพียงสองครั้งแค่นั้นเองนะครับ ก็ย้อนไปในปี สองพันสาม สองพันหก สองพันสิบสาม แล้วก็ สองพันสิบสี่ นะครับล่าสุดก็เตะกันในแมตช์กระชับมิตร สองพันสิบห้า นะครับก็เป็นฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับทำผลงานได้ดีเนี่ยกว่านะครับในนัดล่าสุดนี้ที่ผ่านมานะครับก็จบกันในสกอร์ที่หนึ่งประตูต่อสองนะครับ สกอร์การทำเงินสำหรับสองคู่นี้ก็ทำเงินไปได้ถึงสามครั้งนะครับไม่ทำเงินเพียงหนึ่งครั้งแค่นั้นเองนะครับ ก็สกอร์สูงต่ำก็ออกไปทางต่ำหนึ่งสูงหนึ่งแล้วก็ก็เจ้าไปหนึ่งนะครับสำหรับผลงานการเจอกันสำหรับสองคู่นี้นะครับ เรามาดูฟอร์มล่าสุดห้านัดหลังสุดของสหรัฐอเมริกาเจ้าบ้านกันเลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับฟอร์มล่าสุดของเขาเนี่ยเจ้าบ้านสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ทำเงิน ไปได้ถึงสามแมตช์เลยนะครับล่าสุดก็ยังไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับสำหรับสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็ชนะให้กับ ตรินิแดดและ โตเบโกนะครับแล้วก็เสมอให้กับแคนาดาแล้วก็ปานามานะครับ สองนัดล่าสุดนี้ก็ชนะ อุซเบกิ อุซเบกิสถานนะครับในสกอร์ที่สามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ชนะให้กับโอโอมานนะครับในสกอร์ที่สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ การทำแพงการทำเงินก็ ทำเงินไปได้ถึงสามครั้งนะครับที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างดีเนาะ สำหรับฟอร์มของสหรัฐอเมริกานะครับ สกอร์สูงต่ำก็ออกไปทางสูงนะครับสำหรับเจ้าบ้านสหรัฐอเมริกานะครับ เรามาดูฝั่งทีมเยือนนะครับเยอรมนีของเราก็ฟอร์มก็ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับดูจากห้านัดหลังสุดของเขาแล้วนี่ก็ แพ้ไปถึงสามครั้งนะครับเสมอหนึ่งนะครับ แล้วก็ชนะเพียงหนึ่งครั้งแค่นั้นเองนะครับเขาเสมอให้กับ ยู เค นะครับ แพ้ให้กับโปแลนด์โคลัมเบียญี่ปุ่นนะครับล่าสุดก็ถือว่าฟอร์ม ค่อนข้างที่จะกลับมานะครับสำหรับเยอรมนีเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีในนัดล่าสุดนะครับก็เตะชนะ ฝรั่งเศสไปในสกอร์ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ทำเงินไปได้นะครับในแมตช์นี้เนี่ยห้านัดหลังสุดก็ทำเงินไปได้เพียงแค่แมตช์เดียวแค่นั้นเองนะครับสำหรับเยอรมนีนะครับ มาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังเดียวกันสำหรับ สอง คู่นี้กันนะครับ ก็ยังเป็นฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับแฮนดิแคปที่เปิดมา ศูนย์จุดห้า เนี่ยก็ยังทำทำเงินไปได้ถึง สอง ครั้งนะครับ ส่วนเยอรมนีก็ทำเงินไปได้เพียง หนึ่ง ครั้งแค่นั้นเองนะครับ สกอร์สูงต่ำก็ ยังเป็นฟอร์มของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยัง เปิดมาในแฮนดิแคปสูงต่ำนี่ก็ยังทำเงินไปได้ในราคาเหรียญราคาที่สูงนะครับ ถึง สี่ สี่ ครั้งเลยนะ สี่ แมตช์เลยนะครับ ใน ห้า แมตช์นะครับ ส่วนเยอรมนีก็สูงไปถึง สาม แมตช์นะครับ ก็สองคู่นี้เนี่ยก็เกมนี้เนี่ย แจ็คแนะนำเชียร์ สหรัฐอเมริกานะครับ น่าจะมีโอกาสกินเดิมพันค่อนข้างสูงครับ เรามาดูสถิติกันในบ้านของสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ สถิติในบ้านของเขาเนี่ย ยังไม่แพ้ให้ใครเหมือนกันนะครับ สถิติในบ้านเนี่ยก็ชนะไปถึง สาม ครั้งนะครับ เสมอ สอง เช่นเดียวกันนะครับ กำแพงการทำเงินก็ทำเงินได้ดีนะครับ ทำเงินถึง สาม ครั้งเลยนะครับ ส่วนฝั่งเจ้า อ่า ขอประทานอภัยครับ ฝั่งทีมเยือนเยอรมนีเนี่ย ห้านัดหลังสุดเนี่ยผลงานการไปเยือนของเขาก็ถือว่า เกือบจะดีนะครับ ก็ย้อนไปถึงปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ก็เสมอสองนะครับ ชนะสองเนี่ยล่าสุดก็ไปเยือนโปแลนด์นะครับ แพ้ให้กับโปแลนด์ในสกอร์ที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อ่า สกอร์การทำเงินของเขาเนี่ย ผลการไปเยือนของเขาเนี่ยก็ทำเงินไปได้ถึง สอง ครั้งเลยนะครับ สำหรับเยอรมนีเนี่ย เจ๊าไปหนึ่งนะครับ แพ้สองนะครับ ก็สกอร์สูงต่ำก็ไปทางต่ำนะครับ สำหรับการไปเยือนของเยอรมนีนะครับ ก็เกมนี้เนี่ยโอกาสกินเดิมพันค่อนข้างสูงอยู่ที่ สหรัฐอเมริกานะครับ ดูจากฟอร์มของเขาแล้วนะ ห้านัดหลังสุดนี่ก็ยังไม่แพ้ใครนะครับ ก็ น่าจะกินเดิมพันค่อนข้าง สดใสนะครับ สำหรับเกมนี้น่าจะเชียร์ง่ายหน่อยนะครับ ขอ ก็แฮนดิแคปที่เปิดมาก็เปิดมาที่ไปทางเยอรมนีครับ ต่อมาที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ สกอร์สูงต่ำก็อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ เกมนี้เนี่ย แจ็คขอแนะนำเชียร์นะครับ ไปทางของสหรัฐอเมริกานะครับ จะน่าจะมีโอกาสกินเดิมพันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ดูจากผลงานของเขาแล้วนี่ก็ น่าจะเชียร์แบบสดใสนะครับ ก็แนวทางวันนี้เนี่ย แจ็คก็หยิบมาฝากกันเพียงหนึ่งคู่แค่นั้นเองก็ ก็ เชียร์ บอลเจ้าบ้านนะครับ สหรัฐอเมริกานะครับ ก็ เยอรมนีต่อมาในเรทราคาที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็เกมนี้ก็น่าจะพาทำเงินได้นะครับ สำหรับสหรัฐอเมริกานะครับ วันนี้ก็หยิบมาฝากเป็นเพียงแนวทางเน้นๆให้กับทุกคนเพียงคู่เดียวเท่านั้นเองนะครับ บอลเต็งของแจ็คกี้วันนี้ก็ขอกดไปทางฝั่งของ ลองไปทางเจ้าบ้านสหรัฐอเมริกานะครับ ในเรทราคาที่เปิดมา ศูนย์จุดห้า นะครับ ผ่านทำเงินแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดกันด้วยนะครับ ก็ขอให้นักลงทุนทุกๆท่านนะครับ บวกรวยๆเฮงๆกันนะครับ สวัสดีครับ